อันนี้แปดเซน
อ๋อของใหญ่ของใหญ่
เลี้ยวไปคือพวงหลังฝา
เฮ้ยอุ้ย ปากกาครับผม
ปาดที่โถพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งปลากาแปดเซนเห็นขาวๆนี่ ตอนนาเกี่ยวเหนียว
เกี่ยวลง
ต้องกายเท่านี้
อืม
หกเซนกับเจ็ดเซนมาปะทะเดี๋ยวอยู่จุดนี้
ใส่ <laughs> อย่าบอกได้ว่าติดสองดังเลยครับ
ติดถึงสองด้วย
พ่อครับ โอ้โหนี่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องฝนตกอีกแล้วครับ เมื่อคอนแจงปัดยาตกบัดนี้กำลังลิ่นมาอีกครับมีแห้งแล้วครับลิ่นเมื่อคืนครับ มายามมองครับพี่น้องมันนี่เสือมองไว้น้องกุดโก้งนี่แหละครับสี่ผืนครับสี่เส้น มี หกเส้นเจ็ดเส้นแล้วก็แปดเส้นครับ
หกเจ็ดแปด
เสือไว้นี่แหละ แมน
หกเจ็ดแปดอีกอันนึงขึ้นยังครับพ่อ
เจ็ดเส้นสองผืนลูก
อ๋อเจ็ดเส้นสองผืน
แมน
หกเจ็ดเจ็ดสอง
พาลงไปรุ่นเด้อครับพี่น้องเสือเลาะ
หกเจ็ด
ต้นไม้ลงไปนี่แหละ
โอ้บรรยากาศแบบ
โอ้จอกคือเตะเอามาคักเลยด่างพ่อมันเอาได้บ่
ฝนตก ลิ่นเลยล่ะนี่ครับนี่
<laughs>
ความหวังสูง
ว่าเรามีหื้อมัน คือว่านี่จอกคือออกมาลวนลามคักเลย เรามีได้หื้อเสียบ่
เริ่มแล้วครับผม
ด่าง
อันนี้อันนี้จะเส้นนี่ครับพ่อครับ
มันเน่าบ่ลูกอันนี้แปดเซน
อ๋อของใหญ่ของใหญ่
เดี๋ยวไปคือพวงหลังปลา
เฮ้ย
ปลาคือตัวน้อยๆด่างแปดเซน มันตายฟูอยู่ต่างหากเท่านั้น
ไฟฟูอยู่ต่างหาก
เออมีได้ถือด่างมันมา แต่สิเด้อคือตายวะ
แม่นบ่ล่ะ
พอเลยลูก
ยกขึ้นอีกกันเนาะ โอ้ยบ่แม่น <laughs> เส้นเอาเร็วเด้ครับแปดเส้นเอาเร็วเด้ครับ
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วนี่
ต้องโอ้โห ปากกาครับผม
ปาดที่โถพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งปลากาแปดเซน
โอ้
ถึงนึ่งอย่างเอาถุงมาได้ลูก พอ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 
น้องกาเรามาแล้ว
เราได้เอาลูดเส้นนี้เลยแล้วมันตัวใหญ่ จับหนึ่งไว้ได้เลย
ครับผม ว่ามันปลาเขียนว่ามันปลานิ่งครับผมไงครับไงเนี่ยพวกนี้
ถ้ามันมีพดออกไปนำมีซีดลูดพอเบิ่งละ
เดี๋ยวเส้นกับจังสี่แล้วครับผม
แต่ว่าเบิ่งเอารถพี่น้องแหน่ ใหญ่ปังพด <laughs> ซอยแล้วเป็นแบบนี้
อากลาก
เราไปเห็นยังมาคือเป็นแนวนี้
แม่นหยุดบ่ครับพ่อ
เห็นขาวๆนี่ตอนนานตายแล้วล่ะมะ อาปากกระป๋องนี่ปลาตองนี่นี่ เดี๋ยวแก้กระป๋องออกก่อน โอ้โหตายคอรอพี่น้องมันเกี้ยวเนี่ย
โอ้ปลาตอง เกี่ยวลงข้างล่างครับ
ต้องกายตัวนี้ลูกตายไม่ไหมอยู่นี่มีลักซ้อนสองมาคือปุ่มใหญ่นะ
<laughs>
เอาสก่อนเถอะโอ้ไข่อยู่ตายใหม่ๆอยู่นี่
ซ้อนสองได้ครับผม
ตายวังอย่าแจ้งนี่ละ
<laughs> ต้องไกล ปกติใส่ปลามานี่ส่วนมากจะเป็นปลาตองเนาะ
นี่ แสดงว่าแม่มันอยู่แถวๆนี้นะอันนี้ลูกมันนี่ลูก
มันสิว่ายน้ำไปไหนเนาะพวกนี้ เนี่ยเต็มนี่แต่ว่ายังเงืด
หกคักเท่านี้พี่น้องเอ้ย น้องนะ
โอ้
ตัวงามอยู่ได้พี่น้อง
ไม่ไม่ตายไม่ไม่
แปดเซนครับอ่าตัวที่สองแล้ว
มาเข้ามาเลยจ้ะ
เป็นที่เฮาละลูก ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
นี่ หมดแล้วครับผมแปดเส้นเฮา
ไหลจากนี้ ยังได้ลูกยังอยู่ประมาณจักสองสามว่าสี่ว่า
อ่ายังได้ลุ้นต่อครับผม
จังมาละถือตรงนี้
ขอเด็ดๆครับผม โอ้ลุ้นทำกันต่อครับ ที่นี่ก็มายามดางหกเซนครับผม หกเซนสิมานปากาคือยังเมื่อวานเมื่อก่อนบ่ครับ
รุ่นหกเซนนะครับพี่น้องบ้านนี้ โอ้ยน้ำมาจับกับมาถือมัน
<laughs>
เสร็จมัน
ปลายังนี่ครับพ่อ
ถือตะเงินบ่
โอ้ไปทางเขาแล้ว เออปลากาครับผม
พอปีงได้อยู่บ่ลูกเบิ่งกันนะ ยังใส่ได้อยู่เนื้อแน่น
ใส่ได้ครับผม
นี่นะพี่น้องตัวที่สาม โอ้ สนุกไล่ด่างเฮามัน ตัวที่สองพี่น้องนี่เออไข่เนี้ยส้ดๆ
โอ ยมาแล้ว
สดๆครับพี่น้องตัวนี้
ปากกาเป็นๆครับ
กาหกเซน
ใส่นารักครับผม ใส่ปลานิโม
พอดีงาม
ตัวแปดเส้นนี่ยังคักครับ
ได้รุ่นนั้นเมดโอ้ยคักแล้วลูกเอ้ย
โอ้ ยสุดยอดอลังการ ฮึบมา
คน ผืนนี้เจอสองละผืนนั้นได้สอง
เรื่อยๆครับผม
รุ่นต่อได้ครับพี่น้อง ขี้เงือหรอ ใส่ลึงด่างบ่
ลึงดัง
เซ่เซ่ไปสองมือลึงบ่พี่น้อง ห่างๆมาลงเธอนึงได้การเด้
ฮึบนานมาแล้ว
นี่ลงอยู่แหละ เอาลึงกับลึงเถอะวะ
มาอีกแล้ว
นี่ดิพี่น้องนะ เอางามๆนี่แหละครับพี่น้องปากกา มันติงอยู่นี่ให้มันติงอยู่ตอนหน้า ทมรุดตัวนี้
กระตึกกระตึกบ่ครับพ่อ
จังหวะ นี่ดิแม่นอยู่ได้ลูกต่อนานี่นะ
อืมปลากาบ่ครับ
น่าจะแม่นอยู่ โอ้ยมีไหม
โอ้โหบ่แม่นปลาสูตรบ่ครับ
ปลาสูตรน้อยพี่น้องเอ้ยฮะนะ มาขาน
นางหกสิ
ดัง หกเส้นเสย
ไปของเขียวอัน
โอ้มันเฮาปากเพิ่นเนาะ
อ้าปากแล้วกินของเขียว
เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้อง ปลาสูตรน้อยครับนะ
อืม
มาเจอมองครบเดี๋ยวพี่น้องนี่นะ
โอ้ย
หกเซนกับ เจ็ดเซนมาปะทะเดี๋ยวอยู่จุดนี้
ใส่ <laughs> เดี๋ยวบอกได้ว่าติดสองด่างเลยครับ
ติดถึงสองด้วย
พ่อครับ โอ้โหนี่ครับ
นี่จอกกับปะนั้นโอ้
ทางสี่แยก
แล้วได้ฮื้อ
กับผ้าไฟแดงกันเนาะนี่
แล้วได้ฮื้อมัดกูผืนแล้วพี่น้องเป็นทรงนี่ มันจอกออกมาทับเมื่อวานมันอยู่ฟุ้นเด้มันลมพัดขึ้นเหนือเมื่อนี้ลมพัดลงเตอ เนาะยังใครอยู่ยังถือตัวนึงอยู่จุดนี้
อืม
โอ้โห แต่ดีขึ้นหน่อย
อันนี้ปล่อยเลยหรือเปล่าครับพ่อ
ปล่อยเลยลูกอันนั้นพอยังละรอดเนาะ
อืม
มด
อ๋อพ่อมัดไป
เออมดป้อมลูกเพราะอะไรมัดเอา
อ๋อ
ถืออยู่ได้พี่น้องปะตอง
นี่ครับพามาเบิ่งครับผม
นั่นรักเน่าเราบ่ลูกเบิ่งก่อนเนาะ เออใครอยู่มีทันได้เน่าตายใหม่ๆอยู่
โอ้อันนี้บ่ได้ไกลนะครับเด้อ
ตองธรรมดาครับนี่พี่น้อง
ปลาตองธรรมดา
ผืนนี้เจ็ดเส้นครับนี่ ตื่มเดี๋ยวไป
นี่ครับ สองตองแล้วครับ มาอยู่ในถุงซะเลย บรรยากาศก็จังเห็นแล้วครับผม
เอาเอานี่เด้ควันหลง
เป็นยังครับพ่อเอ้า
ไปแล้วประสูตรน้อย
ปลาสูตรหน่อยครับผม ปลาสูตรชินจัง
ขัดตัวใหญ่กะได้การอยู่
อันนี้คือเป็นเกี่ยวๆเข่าไปข้างในเหรอครับพ่อ
จังหวะนะ
ปลาแน่ๆ
ทารุ่นได้พี่น้อง
ปลาแน่ๆเจ็ดเส้นเลยครับนี่นั่นก็ของใหญ่จะน้อยแล้วนะ
มันยั่งบนนี่ เป็น ดังเจ็ดเซน
โบบะ โอ้โหตองอีกแล้วครับพ่อ
ตายคือหยังลูกยังอยู่ได้ไหมเนาะ ตายใหม่ๆบ่
โอ้ ปลาตองติดดีครับผม
เออปลาตอง หาเหยื่อเลยเนาะมาซื้อปลาตอง เสือเบ็ดนะ
ใส่ดังเอาได้พ่อ
<laughs> มันไม่ได้ลุ้นดินตบๆเนี่ยบ่ <laughs> อ๋อ นี่
นี่ครับตอง
ตายแล้วตายไหมครับพี่น้องสดสด สามตองแล้วเด้
นี่ครับ
เกี่ยวลมอุ้มแบบมีซิดเลยเด้ แต่ข้างหน้าเกี่ยวพอผูไว้แล้ว
อ๋อ
เพราะมันมีได้กกลักกันเลย
ครับผม
ผูเสือเหนียวไว้
มึงแน่
คันคันมีผูพดข้าวมันจมลง
ครับ มึงแน่ครับมึง
มีแน่คือเดี๋ยวได้ลูกนี่นี่นี่
เอา
ฮัน
เอาปากกา
คือเป็นตะลูดแท้
โอ้
มาถือมาถือมองผูไว้พอดีเลย
คือเหลือง เหลืองงามดีครับปากกา นี่ถูดเอาเลย
พูดเสร็จแล้ว <laughs> ยังหลายตายอยู่แล้ว
<laughs>
ปากกาครับพี่น้อง เอ๊ะมองผูให้พอดีเลย
ดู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 ข้างบนนะครับ
อยู่ไกลอยู่ลูกสูงจอกไปละเห็นจอกหมุนจุยหลด ข้าวตีมือมืดสนุกพี่น้อง อยู่กลางป่าจอก
อึมครึมอึมครึม
บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ยมือนี่
ฝนตกเมื่อคืนครับ
พอนะโอ้มันบอนอยู่พอลูก
เมื่อวาน
โอ้เฮาป่าจอกอย่างคักพี่น้องเอ้ยบาน
<laughs>
จะได้
เขาป่าเต็มระบบ มุ่งข้างหน้านี่บอกครับพ่อ
มองนี่แหละลูกเห็นมัน
อ๋อ
เห็นจอกตีงไว้แล้วก็ข้าวดังกับตีงพร้อมนะ น่าจะคิดว่า
นี่ครับผู้ใดอยากได้ หอยเชอรี่ไปอยู่ไปกินกับ น้องกุดกวางครับผม
โอ้หลายเด้อพี่น้อง
คือโอ้โหปลายังนะครับนั่นนะ
นี่เด้นี่เด้ลูกเห็นนะ ปลาตองคือเก่า
ปลาตองอีกแล้ว สี่ตองครับผม
โอ้คือมืดเฮามืดเฮาเถอะลูก เห็นบ่พี่น้องมันมืดจังหน่อยหั่นนะ
เห็นอยู่ครับพ่อครับ แล้วตัวนี้ตัวเป็นครับ
ตัวนี้มีเห็นได้ตาย
อาปากแค่แวะแค่แวะครับ
ถ้าเก่าเพราะเสือเหยื่อนั้นเหยื่อปลาลูกเคาะเสือเบ็ด
อ๋อ
ติดดีเด้ แต่ว่ามีเห็นปลาลูกเคาะ คันเห็นปลาลูกเคาะออกมาเสือนี่ห่วยว่ามันได้การ ปลาตองพี่น้อง รุ่นต่อเด้อครับ หาอยู่หากิน พอได้อยู่ได้กิน โอ้หอยเสือดีนะพี่น้อง หอยบักใหญ่
นี่ครับ
เอา
น้องกุดกวางครับผู้ใดอยากกินครับผมบืดครับ
เพิ่น ซ้ำ จะได้ไปอยู่ไปกินนี่ครับ สามสิบนาทีก็ได้กินแล้วครับพี่น้อง
อืมอืมเห็นป่ะครับผม
มันบอนเลาะกระป๋องให้มันถือด่างนะพี่น้อง
คิดว่าถือด่างครับพ่อครับ
ไปเบิ่งลักษณะ ว่ามันอยู่ในด่างอยู่เนาะนั่นน่ะแม่นอยู่น่ะโอ้แม่นอี
ปลาตองอีกแล้วครับ
คือเก่าเฮ้ย
ห้าตองแล้วครับผม
โอ้ยคุณหล่ออยู่ ตัวที่ห้าบ่เนี่ย
แม่นครับพ่อ
โอ้มันสี่ตัวมันแม่นติ
อืม
อืมตัวละลุดแล้วพี่น้องฮะนะ สงบสงบอยู่ทมละลุด
คือเขียวสองเงางามดีแต่เนาะครับ
ปลาน้ำใสดิลูก
อืมนี่ครับ เห็นมาเลยเด้อครับ <laughs> เราลง จังเอิญจังเอิญว่าปลาเห่าครับผม
ไว้สักก่อนเนาะ
ครับผม
บ้าพอได้ปลดอยู่ดอกแหน่พี่น้องเอ้ย
โอ้เนี่ย
แหน่กับจอก ปลาก็พอได้จับได้บายอยู่
อืม
เบิ่งอยู่ได้เลยพี่น้องเอ้ยจักเลยจะได้ปืนนี่ มันติดจอกครับ
สุดท้ายของเฮาครับ
ฮะจอกเจ้าเฮ้ย จะไปเก็บมาเสลือบัน ตากแดดด้วยมันแห้งนี่ย้องเอาเนาะ ท่านเห็นปลาจักตัวอยู่ได้พี่น้องผืน จอกล้วนๆ
<laughs> จอกล้วนๆโอ้โห ขึ้นจากน้ำไว้ด้วยครับผม พื้นสุดท้ายนี่บ่ได้จักโตครับ <laughs>
ดางเส้นนี้ก็แต่ซื้อมารู้สึกว่ามีใหม่ครับพี่น้อง ดางเจ็ดเส้นซื้อมาจากห้วยเพิงสองคือสองปีเลยซื้อมีค่อยถือ มื้อนี้มีได้จักตัวมีได้
หมานอยู่ครับพ่อครับ
ได้แต่มาหอยเลย
<laughs> หอดบ้านแล้วเด้ครับ
มาหอดเทือนแล้วพี่น้อง
โอ้ยห้าหกตอง
ฝนก็ ฝนก็ลิ้นแซะแซะแซะอยู่ นี่เด้ผลงานเช้านี้ก็ว่ามีได้หลายตัวผลลักได้หลายตัวอยู่เนาะ
ตัวนี้คือที่เด็ดเลยครับเนี่ยปากกาใหญ่
ตัวนี้ก็ ปิ้งได้อยู่ดอกพี่น้องมีทะเนาเนาะ ปลาตองได้จากตัวแล้วลูกพ่อลาบอยู่แล้วเนาะ
สี่ตองครับพ่อห้าตอง
ห้าตองอยู่แล้วเนาะอืม ตัวนี้คุยลาม
กับ ปลาคุยลาม
นี่แหละครับผลงานเช้านี้ก็ได้ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับใช่ครับขอบคุณครับ
กินแล้วได้พี่น้องทางคุณ
<laughs>
มาสวย